ปัญหาแรกนะครับ ผู้ประกอบการต้องการรับเซลล์เน้นให้ได้ภาษาอังกฤษมีประสบการณ์ขายอสังหาริมทรัพย์แต่ต้องไปสัมภาษณ์ที่ต่างจังหวัดไม่รับสัมภาษณ์ออนไลน์ ค่าเดินทางผู้สมัครงานจ่ายเองครับ วิธีแก้ไขคืออะไร ฝั่งผู้สัมภาษณ์หรือผู้ประกอบการคงต้องปรับตัวสัมภาษณ์ออนไลน์ก่อนเถอะถ้าผ่านรอบสองค่อยชวนเขาเดินทางไปสัมภาษณ์ที่ต่างจังหวัด อย่างน้อยก็ยังมีความหวังค่าเดินทางจ่ายให้เขาไปเถอะเขาจะได้รู้สึกว่าบริษัทดูแลเขาและทำให้เขาอยากเข้าทำงานด้วยครับ เรื่องต่อมาบริษัทต้องการคนที่มีความรู้เรื่องวิชาชีพเฉพาะอย่างเช่น เรื่องเกี่ยวกับรถยนต์หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เอามาทำคอนเทนต์ครับ คนประเภทนี้ไม่ใช่ว่าไม่มี ถ้าอยากได้อาจต้องมีค่าวิชาชีพเพิ่มให้เขาบ้าง อย่างเช่น บวกเข้ากับเงินเดือนทำให้มีรายได้เพิ่มจากปกติ อย่าเปรียบเทียบเงินเดือนของตำแหน่งนี้กับตำแหน่งอื่นในบริษัท เพราะจะทำให้ดูเหมือนว่าตำแหน่งนี้ได้เงินเดือนมากกว่า จะทำให้เราเป๋ไปอีกทางหนึ่ง คิดว่ามีคนเข้ามาทำงานแพงหน่อยดีกว่าปล่อยให้ตำแหน่งงานว่าง ไม่รู้เมื่อไหร่ถึงจะได้คนครับ ปัญหาต่อไปตำแหน่งงานนี้หาไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ แต่จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้คนว่างมานานมากแล้ว ประเมินว่าอาจเพราะให้เงินเดือนน้อยไปหรือเปล่า มันมีทางออกอย่างเช่นการลดสเปคของตำแหน่งลงให้เหมาะสมกับเงินเดือนที่เราจ่าย อย่างเช่นต้องการ officer ก็ลดลงมาเป็น junior officer ไป หรือว่าอาจสร้างแบบประเมินผลงานรายเดือนที่ไม่ต้องซับซ้อนมาก เลือกประเมินบางเรื่องที่ไม่ยากและเป็นงานหลักของตำแหน่ง เพื่อประเมินจ่ายเป็นเงินจูงใจให้เขาทำให้เขามีรายได้สูงขึ้นและสู้กับตลาดได้ อย่างนี้ทำใจได้ไหมครับ ปัญหาต่อไปบริษัทเราไม่ดังไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่อยากได้คนจบมดังแล้วก็ จี พี เอ สูงๆเข้ามาทำงาน ประเด็นนี้ความคาดหวังส่วนตัวอาจคิดว่าคนเก่งจะขยันขันแข็ง และมีความรับผิดชอบ คงตอบโจทย์เรื่องนี้ได้คือถ้าเป็นความสามารถก็ต้องวัดได้ไม่ยาก เช่น แค่เอางานบางส่วนมาทำเป็นแบบทดสอบ แล้วให้ผู้สมัครทำใครทำได้มากสุดก็คนนั้นแหละไม่ต้องไปเน้นว่าจบจากที่ไหนมาจากสถาบันไหนนะครับ เอาผลงานส่วนขยันหรือเปล่านั้น ดูตอนสัมภาษณ์ส่วนหนึ่ง เมื่อรับเข้ามาแล้วค่อยมาขัดเกลากันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบของคนซึ่งสอนกันได้ครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาการหาคนยากของผู้ประกอบการ เอาไปประยุกต์ใช้หรือดัดแปลงในการรับคนเข้าทำงาน ผมยังมีอีก อี พี หนึ่งซึ่งต่อเนื่องจาก อี พี นี้เป็นเรื่องคล้ายๆกันแต่มีความน่าสนใจไม่ต่างกันติดตามชมครับ